เพื่อน Facebook เพื่อนช่างทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างกับผมมา เอาพัดลม ไมโครเวฟนะครับมาให้เพื่อนได้ดูกันนี่ เป็นลักษณะนี้เนาะเหมือนพัดลมตู้เย็นเหมือนกันนะ ทีนี้เวลาเราเปิดไมโครเวฟแล้วมันไม่มีพัดลมออกนะครับหรือว่าเราอยากรู้พัดลมมันเสียหรือเปล่านะครับ test ได้ง่ายๆนะครับ มันเป็นไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบนะครับดูตรงไหนนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตรงนี้ครับมันจะเป็นไฟ ดี ซี แล้วก็ไฟ เอ ซี นะครับมีสองอย่างเนาะไฟ ดี ซี ก็คือไฟแบตเตอรี่ สิบสองโวลต์นะครับอย่างเงี้ยห้าโวลต์หกโวลต์นะครับนี่ครับ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์ หกสิบ เอช แซด นะครับ ตัวนี้แสดงว่าเขาใช้ไฟบ้านสองร้อยยี่สิบ ป้อนเข้าไปสองเส้นนี้นะครับสองเส้นเลย เอ่อเวลาเรา ซ่อมไมโครเวฟนะครับกดว่าพัดลมมันไม่หมุนเราอยากรู้มันเสียไม่เสียเราก็ตัดสายออกอย่างนี้ นี้เราก็ไปหาสายไฟนะครับ สายไฟสั้นเนาะมาสักหนึ่งเส้นนะครับเหมือนครับผมก็จะหาลูกเต๋านะครับแบบนี้ นะครับเป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะครับเป็นปลั๊กธรรมดาเราเนี่ยครับ เสร็จแล้วเราก็เอาสองเส้นนี้นะครับเข้ามาต่อใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ครับก็ปอกสายให้เรียบร้อยนะครับปอกสายก่อน นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ หมุนนี่ออก อ่าเป็นการเป็นสายทดสอบว่า พัดลมนะครับเราใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับก็ ต่อหมุนหมุนเลยก็ได้นะครับถ้าไม่มีลูกเต๋าก็ได้เช่นกัน นี่ผมก็ ทำให้เพื่อนได้ดูเป็นการสาธิตเฉยๆเนาะ เราวัดดูก่อนนะครับว่าได้เท่าไหร่ สี่ร้อยห้า เค โอห์มนะครับมานี่คือการวัดโอห์มนะครับ ใส่ซ้ายขวาเลย เราอย่าลืมตั้งมาในย่านนี้ด้วยนะครับ อ่า อันนี้พัดลมก็หมุนปกติแล้วครับ ก็ เราก็เสียบปลั๊กนะครับ มาดูที่ตรงนี้ครับอย่าจับบริเวณนี้ครับ ครับผม ก็หมุนปกตินะครับนี่หมุนได้ แรงด้วยครับ ก็ สำหรับเครื่องนี้อ่าพัดลมตัวนี้นะครับถอดปลั๊กครับผม ก็อาการ ใช้ได้ปกตินะครับถ้าเกิดว่าเรา เปิดไมโครเวฟแล้วพัดลมไม่หมุนนะครับเราก็ลองตัดสายสองเส้นนี้นะครับมาต่อไฟสองร้อยยี่สิบถ้าพัดลมหมุนแสดงว่าไฟไม่เข้าเครื่องนะครับ แต่พัดลมมันถ้าพัดลมเงียบแสดงว่าพัดลมเราเสียนะครับก็ประมาณนี้เนาะก็แก้ไขกันง่ายๆ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะ จบแล้วเนาะ จบคลิปแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะนำอะไรต่างๆมารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันอีกเรื่อยๆจนรู้ทุกชิ้นส่วนของอะไรต่างๆว่ามันทำงานแบบไหนและ มันสามารถใช้ได้ไม่ได้นะครับเราสามารถจะวิเคราะห์ตัวเสียได้แล้วก็นำไปซื้ออย่างถูกตัวเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่กดติดตามขอบคุณมากที่ เพื่อนๆไม่ เคยหนีหายไปไหนนะครับขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทุกท่านภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานและคนกทมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่แล้วสวัสดีครับ